น้ำยา Nano Silver แตกต่างจากน้ำยาฆ่าเชื้ออย่างอื่นอย่างไรคะ
เรียนอย่างนี้นะครับว่าในน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับเฉพาะน้ำยาฆ่าเชื้อในประเทศไทยเนี่ยหรือว่าทั่วโลกที่ใช้เนี่ยจะมีอยู่หลักๆนะครับจะมีอันแรกเนี่ยคือจะเป็นกลุ่มอัลดีไฮด์นะครับฟอร์มาลดีไฮด์นะครับอันที่2เนี่ยจะเป็นกลุ่มไฮโปคลอไรต์นะครับอันที่3ก็จะเป็นกลุ่มแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็อันที่4ก็จะเป็น silver nano ซึ่งอัลดีไฮด์แล้วก็โซเดียมไฮโปคลอไรต์เนี่ยเป็นที่รู้กันในวงการแพทย์แล้วก็ทุกคนที่เคยใช้แล้วว่ามันอันตรายมันระคายเคืองต่อผิวหนังนะครับการฉีดพ่นเนี่ยจะต้องห่างจากสิ่งเหล่านี้อยู่เป็นครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงนะครับในการฉีด สำหรับในตัวแอลกอฮอล์เองเนี่ยนะครับข้อด้อยของมันเองเนี่ยที่เราอาจจะมองข้ามไปนะครับก็จะมี2ข้อหลักๆคืออันที่1คือมันระเหยเร็วมากนะครับมีงานวิจัยในต่างประเทศเหมือนกันบอกว่าในการใช้แอลกอฮอล์เนี่ยต้องใช้ปริมาณที่มากขนาด3 cc 5 cc เนี่ยแล้วก็ให้มันมีระยะสัมผัสนะฮะหมายถึงว่าระยะเวลาที่สัมผัสกับผิวหนังเนี่ยเกินกว่า1นาทีถึง5นาทีนะครับถึงจะฆ่าเชื้อได้แต่ว่าเนื่องจากแอลกอฮอล์เนี่ย30วินาทีไม่เกิน1นาทีมันก็ระเหยแล้วเพราะนั้นมันเลยต้องใช้ปริมาณมากๆอันนี้คือเป็นข้อด้อยของแอลกอฮอล์แล้วก็อันที่2เนี่ย ข้อด้อยของแอลกอฮอล์เนี่ยก็คือว่ามันติดไฟนะครับเพราะฉะนั้นในการฉีดพ่นโดยเฉพาะในร้านอาหารเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างอันตรายนะครับแต่ว่าตัว Silver Nano เองเนี่ยฮะอย่างที่เรียนว่ามันมีฤทธิ์เป็นกลางนะครับไม่เป็นกรดไม่เป็นด่างมันไม่กัดกร่อนพื้นผิววัสดุใดๆนะครับเพราะนั้นมันค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็ที่สำคัญที่ตัว Silver Nano เนี่ยไม่ติดไฟนะครับสามารถฉีดพ่นในร้านอาหารได้อย่างปลอดภัยนะครับน้ำยา Silver Nano นะครับที่ Silver Guard ใช้เนี่ยนะครับจะเป็น แบรนด์ที่ชื่อว่า Nano 9นะครับซึ่งเป็นแบรนด์โดยตรงที่วิจัยแล้วก็ผลิตโดยคนไทยนะครับซึ่งนักวิจัยเนี่ยที่ทำ Nano 9ขึ้นมาเนี่ยได้ทำการทดสอบการฆ่าเชื้อแล้วว่าฆ่าเชื้อได้ผลนะครับแล้วก็เราได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นวอสนะครับอย่างที่เรียนว่ามันสามารถกำจัดเชื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพที่เรียนจริงนะครับในแง่การทดสอบนะครับเราส่ง ทดสอบเนี่ยไปยังมหาลัยแพทย์นะครับพบว่า ตัวน้ำยา Silver Nano Nano 9เนี่ยนะครับสามารถฆ่าเชื้อในกลุ่มโคโรนาไวรัสได้นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้จะเป็นการยืนยันประสิทธิภาพของการฆ่าเชื้อของตัวน้ำยา Silver Nano ที่ Silver Guard ใช้นะครับ ถ้าคุณสงสัยเราจะให้คำตอบครับ